สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอบ้านสองชั้น โซนสันทรายค่ะ ขายราคาถูกกว่าตลาดค่ะ พื้นที่กว้างขวาง ห้าสิบจุดแปด ตารางวา ในโครงการหมู่บ้านออสิรินค่ะ ใกล้มหาลัยแม่โจ้ ตัดสินใจซื้อวันนี้ฟรีค่าส่วนกลางให้หนึ่งปีค่ะ ฟรีสนามหญ้า เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น สามห้องนอน สามห้องน้ำ ขายในราคาเพียง สองจุดเก้าห้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะ โครงการมีระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ มีสระว่ายน้ำ ฟิตเนสสำหรับออกกำลังกายค่ะ บริการยื่นสินเชื่อธนาคารให้ด้วยค่ะ พนักงานเงินเดือนสามารถเช็ควงเงินรู้ผลภายในหนึ่งวันค่ะ หากลูกค้าสนใจสามารถนัดชมดูบ้านล่วงหน้าได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรและไลน์ใต้ลิงก์ได้เลยค่ะ ทางเรายินดีบริการพาชมค่ะ เพื่อไม่พลาดทรัพย์ใหม่ๆ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะคะ มีทรัพย์ลงใหม่ทุกวันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ รีบด่วนนะคะ ทรัพย์สวยราคาดีแบบนี้มีเพียงหลังเดียวเท่านั้นค่ะ